คาถาเมตตามหาเสน่ห์ด้านความรัก ทำให้คนมาหลงรัก จะทำการสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จ และมีโชคลาภอีกด้วย ก่อนจะออกไปพบคนรัก หรือคนที่หมายปอง ให้ว่าคาถานี้ก่อน คนโบราณท่านว่าได้ผลชะงัดนัก เริ่มต้นด้วยการตั้งนะโมสามจบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ตามด้วยคาถามหาเสน่ห์ Na นะมะอะอุ นะเมตตา โม นะมะอะอุ โมกรุณา พุทธ นะมะอะอุ พุทธปาณี ทา นะมะอะอุ ทายินดี ยะ นะมะอะอุ ยะเอ็นดู สัพพสิทธิ bhavantu me. นะเมตตาโมกรุณาพุทธปาณีทายินดี ยะเอ็นดู นะโมพุทธายะ นะมะอะอุ Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni.